สบายดีพี่น้อง
เจ็ด ก้มหนานั่นนี่ก็ได้มันตายนี่
ยายน่ะมากินข้าวบ่ายอันเค้กทุเรียน
ยัน ยันแล้วเอิ้นใจกับมัน
แซ่บดีแม่เข้ากันติ
จ้างได้สิตอบ
กระแสบเนี่ยมันกินทุเรียนด้วยกัน
แล้วว่าเบาหวานสิ แล้วมือได้อย่างเดือนนะ
กินโลดพ่อเอ้ยบ่ให้มันกินก็สั่งใจนะ มันกินยามใดก็ได้อยู่บ้านเฮาก็มีอยู่
แต่มันเก็บกินมันกินมันกินมันหอมไก่หมดทุเรียน
กินโนดนะ
กินโลดพ่อกินโลด
มันก็อันนี้ได้ค่ะ
ตากินโลด กินเบิดโลด
มันทุเรียนตัวเป็นไหนคืออันนะฮะ
อะไรบ่ อะไรบ่ร้อยแน่
ไปถามเบิ่ง
อืม
ไปถามเบิ่ง
สิปลูกแบบ
ตัวหน่อยๆทำแค้นอีกิ
ปลูกแบบ
หน่อยก็แค้นอีกิอีกสามบัว
ว่าเฮาแปลกแปลกแปลก
มันสิพอตุกอยู่บ่
สองแสน
โอ้
บัดตัวใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยสามบัวสี่แสนถึงว่า
ถูกผู้ใด ผู้ใด
ข้างหวยฮะ
ประกาศกินเด้อ
เขาปลาไข่ใช่
ไม่ไปไม่ไป
ทางนั้นมา
ของร้านมันตัวอะไร
อันนี้มันก็
กลางแล้วมันบ่เริ่มรับรู้เลยบ่ล่ะ
มันก็แก่แง่นก็มันทุเรียนหน่อย
มันบ่ใกล้เลยบ่
บ้านมัน
ทางนั้นมา
กินน้อยหนึ่งอะไร
บอกเด้สีลานเนาะว่าเอ็กตาหนึ่งบอกได้สีลานเนาะบ่ได้บ่ไทยคือกันเนาะ
ไม่ได้ใหญ่
เขาว่าเอาบ่ล่ะ
เขาว่าเอาเขาว่ารุ่นให้จะมาหาแต่สัก
เนี่ย ว่าเอากะ
โอ้
แง่แล้วกะใหญ่ไปหันเลยตอนนั้นมันใกล้ก็ได้
ไป
มันขามหวยบ่ได้แล้วมันขาดได้
อืมเสียบไปเลยพี่น้องนะ
มันได้ขามพี่ไดขวบพี่ได
เสียบผัก
ไปทางลานม่านพี่ไดแลนเข้าไปเสียทางบกพี่ไดเขาลานม่านพี่ได ไปขามหวยเช็ครออยู่หันโลด
นอนแห่งนี้
มันขาดแต่คันคู่หัน พญานาควันไปแล้ว
เฮ็ดได้ทางใดก็
ของตันเนี่ยบ่ตันน่ะ
ไปทางใดก็ไปบ่ได้ว่าแล้ว
รถย่างบนวันจิมเลยนะ
ยายถีบก็แนมจิงหิ่งจิงหิ่งอยู่แล้วเนาะยายเบาหวานอยากกินน้ำหมู
น้ำ
พอยายตุ้ยผู้กินเออ
ติดตัวเขาเห็นดังพี่เนาะ
ก็นักพูดอะไรกูก็ค่อนข้างไปเป็นหวานเลยมันนี่มิตรหวานเค้กอันนั้นนี่แซนด์วิชเนี่ยแซนด์วิชกับซองสั้น ก็ตักแซนด์วิชบ่อยากที่เขาบาน
ห่วยมันก็กินแทนข้าวเว้ยเฮาซื้อมาแต่เซเว่นนั่นแหละพี่น้อง
ว่ามันเป็นดินทราย
ตายแล้ว
อันนี้ยังว่า
บัดไปกินน่ะใส่อะไรประกอบน้อยๆหากเอามีดแทงเอาอีก
บ่มีตอนนี้ให้เขาท้ายอะไรรัวๆๆๆ
<laughs>
รัวจะเกลือมันสิจมบุบ
ง่ายขึ้นอยู่ตีใส่
มวย
บุบบุบผมที่ทาง
อยู่ทางไหน
บ่มันดินทราย
ใจ
อันนี้ยังว่าเฮาซื้อเอาในทางออกมาทางนอก
แต่ว่ามันดินทรายผุ ดินทรายแกมดินแกมตม
มันก็คล้ายๆของทุเรียนได้มัน
แต่คืออยู่บ้าน
เออเขาเจ้า
ราคามันจังคือได้มัน
ใช้อยู่บ้านแต่มันใส่
เขาเจ้าเอาหมากทุเรียนน่ะเด้มาผสมดำพูดำได้เขาเจ้าเอา
ก็ปลายเขา เจ้าพอมันได้กิน
เดี๋ยวคันฝนบ่ตกใช้
มาพุ้นใส่มา
แล้วเขาเขากินแทนทุเรียนก็ได้
เค้กทุเรียนแต่
คันฝนตกคันฝนตกนะ
แต่ถ้าก้อนใหญ่กว่านี้นะทุเรียนน่ะสิเข้มกว่านี้ทุเรียนน่ะสิเน้นๆเลย
บ่
เออ
ก้อนละแปดสิบนั่น
อ๋อนี่ก็ว่าไล่ถึงแนะนำแก
ป้าโถเอามาหุงใส่เขาบัดนี้
ไปไป
หัวมันก็แซ่บแล้วกูมัก
เราบริการบ่ได้นะ
อืม มากนะ
นี่ลูกค้าเอาตัวนี้นะจะเปลี่ยนนะ
เป็นบ่ได้ไปซื้อ
มันมัน เอามากูลองมึงบ่
อ้าว มันก็จะได้ใจว่าบาดนี้
อืม น่าว่ามันบ่เซ่ บ่ใช่มาพี่
แล้วไม่มาแล้ว
โอ้ยห่านไปซื้ออันเบิดเงินแล้ว
เอาไปโลดไปโลดลูก
เอากระเบิดมันจะเอาเอาคนจะเอาให้นะ
มันซ่าได้เอาไปโลด
เอาใหม่ไป
กูเห็นต้มว่าน้ำข้าวบ่แซ่บบ่แซ่บอยู่
กูสิกินเองบ่ <laughs> กินกินเค้กแล้วล้างน้ำบักพร้าวลงไปแซ่บปะโถแล้ว
ลองกับน้ำมะพร้าวอะ
จุดก่อนแห้งถึงก้มฝ่าเป็นพวก
ทั้งบ่วงนี่ก็ เห็ดน้อยเห็ดดีแท้เนาะ โอ้ยก็จะเห็นมากก็ได้
นางนางน้ำมนต์เพิ่นผู้อยากได้อันอันละสิบห้าพันบ่มันจะมาเหี่ยวแต่แฉะ
ไหนคือประมาณซ้ำนี่
อาซั้นสิว่าทุเรียนของมันแพงเขาก็ก้อใส่แต่ตัวสีราคาแพงแหน่ เราละหัวขวัญว่าถือหิ้วมาของกูคือเป็นแนวนี้วะเพิ่นว่า
ของดี
มาตัวนี้มันคือเป็นตะกินแหน่วะ จนนั้นเฮียตัวหน่อย
นั่นแหละ
อืม
ไหวเขาบายกับเขามือเนี่ย
ย่อมแล้วบ่ไหวแล้วกินตาละ
ปัจจุบันไปกินอยู่สวน
<laughs> ผู้นี้ก็อยากบ่ายข้าวซื้อมาสามอันพี่น้องเอ้ยบ่าวแหลน้องชายกินอันหนึ่งผัด
เคยกินแน่เนี่ยไม่เคยกินจะเกลือ
โอ้ยไม่รู้
เนี่ยจังถามว่ามีอีหยังอ่ะ
ไปถึงครับ
ก็เค้กทุเรียน
หั้นเด้กับเทื่อหนึ่งเราซื้อมาให้เจ้ากินในบ้านหั้นเด้อยู่อยู่เรือนหั้นเด้
ก็มีแตะวายก็มันซื้อมาเท่านี้
ก็อันนี้แหละแม่เจ้าบ่จื่อติ
อือ
อันนี้แหละมันก้อนใหญ่กว่า
มาพ่อนบ้านไงโคโลอยู่
ก็อีพ่อกินน่ะว่ำว่ำ
กูบ่ได้กิน
เออเนาะ อีพ่อ
กูบ่ได้กินบ่ได้จากสั่ง
คือว่าเจ้าก็กินอยู่
อืม
กินบ่ทาน
บ่ได้กินฮอดบ่เห็นคันเห็นสิถามบ่ว่ามีอีหยังอันนี้
ถ้าบ่เห็น
เอาดีติแม่
เออ คันกินเดี๋ยวสิถามซะบ่
แบ่งให้อันอันหลานอันหลานแม่ใหญ่เงิงนำก้อนหนึ่งพี่น้อง ซื้อมาแล้วแบ่งให้ลูกของลูกชายหล้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องแบ่งให้ก้อนหนึ่ง
โอ้ เอาดิ นักใจเลยก็ได้
แล้วข่อยบ่อยากให้กิน
เพิ่นอิ่มเด้อหั้นเนาะ
แล้ว สิมา เสียสมิกิคนน่ะ
<laughs>
บ่ไหวบ่บ่เอา
บ้านอาหารใจบ่ตี
กูเมื่อยเบิดมื้อพู้นน่ะมื้อนี้หันใจบ่ติดเพิ่นว่า
ไงได้ยันหมูหายผมบ่ได้ไปทางใดเนาะอันตรายเนี่ย
<laughs>
มันไปแทงพวกโคก ที่ใต้ที่เสานี่ ตากแดดเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงเลย
บักเฒ่าปลูกมันผู้เดียว <laughs>
กูจะจนว่ามันขี้ข้านนะกูจะข้านไปเลยซะ เงยก็เจ็บเอวก้มเตี้ยลงเตี้ยลงอ่ะ
เทิงเทิงแล้วของเจ้า
เอาจะคือเอานั่งน้อยเดียวสองขางแล้วกูใช้มันเละเอาเนี่ย
อันนั้นช่องทางก็เย็นแต่มือแรกยังมืออัน
อ้าวเจ้าปลูกสิแล้วล่ะติพ่อสวนใหญ่ใหญ่น่ะ
ไปเช่า
อ่ะ ยังสองขางน้อยเดียวนะปลูกเสาเดียวกันเลย
โอ้ย ลูกเต้าจนบ่ได้มีไผไปใกล้เลย
เออ
ญ้อนว่าไผก็ไปทางไผทางมัน
ขนาดไทยยังไทยเองไม่ได้ไปไทยซะ
เละเอาไว้ไปเลย
ไถก็มีแต่พ่อไถเอง
เสือเถาเองนะ
เชื่อเอา ก็แม่ทิพย์ก็กว่าสิบ่ได้ออกไปนำแม่ทิพย์ก็ บางเทื่อเพิ่นเอาอั่นยูกิบางเทื่อเราออกไปลงคลิปเราบ่ได้เอาออกไปนำออกไปปงแล้วมันแล่นพี่น้องมันแล่นแล่นลงคลิปก็บ่อนมีสัญญาณบ่อนบ่มีสัญญาณ
หนี เอามาหน่อยนี้
เอาออกไปเทื่อหนึ่งจนหลาบมีแต่อยากโดดออกใส่รถไปนั่งลงในข้างอันนั้นน่ะ ในหน้าโรงเรียนน่ะ คิดอยากลุกแล้วก็ลุกโลดไดนั่งนี่ม่อม่อแนมเบิ่งเราแล้วก็ไสย้อนแล้วก็แล่นโลด
ไม่ได้สนใจ
มันบ่ได้สนใจ แต่ว่าเวลาเราไปลงคลิปลงหยังก็แม่ทิพย์เอา ผัดไปลงผัดแม่นสิลงได้ไวเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช้เขาเรียกกันแล้วน้ำคุณ
ก็เลย เลยมีแต่บักเฒ่าปลูกผู้เดียวว่าซั้น <laughs> ปลูกจนสิแล้ว
แล้ว เอาออกไปใช้ที่จะตลอดเลย
เอามาเอานะไหมเอาน้ำมันใส่ได้ไหม
บ่ได้ยากได้เอามา
มาเอารู้แล้วเอาน้ำมันใส่เลย
เสียดายแต่บ่มีกระแจสี่กา
ไถเอาไปเอามาน่ะไถสวนเจ้าของน่ะไถกลางคืน
อ้าว
จนบ่ได้ไถกลางวันพี่น้องเอ้ย
มันก็ขึ้นบนไทยน่ะลอยไม่ตลาดเศร้า
ลัดเช้าบ่เจ้าไถน่ะ
อ่ะ
ลูกไถได้จักโมง
อ้าวก็มาแจ้งผ้าแจ้งเนื้อเออ
บ่ ก็นวดโลด
เออไอ้สิโอ้แต่ตากูเวทหงล็อกตาเนี่ยนะคือคือร่องใช้มึงแล้วกูได้ไปอย่างใหญ่สู้ตัวมันคู่ใหญ่แต่ว่าบุเขาหดคล้อง
<laughs> <laughs>
ผ้าแจ้งเนื้อไก่หู
<coughs> ลูกญ้อง
อืม
เจ็ดแปดโมงก็พอดีทางนี้เอาไปต่อไถรับจ้างต่อ
ไม่ได้บ่
ไปมาไหม
ไม่ได้บ่
ต้องออกมาเช้าๆไทยก็แรกจะปลูกกันเลย
บ่แล้วมาเงินอันนี้นะ
<coughs> เอา เอาไถออก
มาเงินใบไทยนะ
เอาเพราะว่า
อืมทีแล้วว่ามึงไปได้
ก่อนสิเอาใบออกนะพี่น้อง เพราะมื้อเช้านี้เอาใส่ไปไถสระให้เขา ไถสระกับไถยกคูมันก็คนละแบบกันเด้พี่น้อง <coughs> คนละอย่างกัน
มันไม่อร่อยขึ้นหมูไอ้บอกมา
กินปูเว้ยเอาไม่ไงเอ้ยกินปูไม่ไง
คันบ่สีคันบ่ว่าสีเขา
เขารู้มึงไงเอ้ย
พอจะออกนอนสวนนี่บ่มื้อนี้
อืม
ข้างอันนั้นซื่อๆก้มโลด
ตื่นเช้ามาไปเฮ็ดเวียกแต่ดึกพี่น้อง ปลูกมัน
แป้งแอบรู้ล้าเลยเตรียมไปจะเรียนมาได้กิน
<coughs> อีหลีติ
เดี๋ยวว้าย
ความมุ่งเอาอันตาย่างมุ่งถ้าเข้าไปจูดหันเบิดแล้ว
<laughs>
รู้ลาได้แม่แป้นทางมุ่งคุณตี้
เอา
มันบ่มีสังกะสี
มีสังกะสีเอาผา
ผ้าย่าง
<laughs>
ย่าง
กับซองสารก็
แล้วเบิ่งใบตองอันนั้นใบสังไผ่ค่ะมันคูลงใส่
ตกไว้เลยบ่เห็นเลย
เอ
<laughs>
อมันก็บ่เห็นน่ะแหละน้ำย่อยเหยียดหยาดเหยียดหยาดอยู่
อันแล้วจนมันเป็นเย็น มันเย็นนะที่เพดานมัน
<chuckles>
ไอ
มันหาพ่อมันบ่เห็น
้
เออ เจ้าแอ้มแล้วบ่ได้ทั้งหัวน่ะพ่อ
ทั้งหัวทั้งขางสองขาง
ตายเลยเนาะอู้ยตายเลยตายเลยตายเลย
อ้าว คือสิตาย
ตายเลยเที่ยงคือสิตายดิเพราะว่าเอามาแปะไปแอมแล้ว
บ่แม่นแอบจีบขังพ้นมันสาด
โอ้เออกะว่า
เออก็
ความสังกะสีก็บ่มีหมกนี่สิไปไปแอะ
คันบ่แอบก็บ่ได้ขังนะพ้น
ผมก็ยังว่าถ้าเฮ็ดเอาสังกะสีใส่ก่อนจังเฮ็ดนี่มันดีๆแน่
คือสิว่าเอาถ้าเจ้าหันใจเจ้ามันติดซะ นั่งสมาธิหันใจมันจิตใส่ก่อนจะมาบอกน้ำหมูนะ
อืมกูสิเรียน
นะน้องนะ มันเดี๋ยวพี่จัดการเองดอก
เออกูจัดการแล้วก็แล้ว
ปันโลกแล้วก็ เงินอัวเงินอัวสิเด้อ
มันธรรมดาแหล้วข้อยก็ฆ่าบ่เป็นเว้ยข้อยหัน
โอ้ยขึ้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเลยคนนี้
เมื่อยก็พวกเจ้าปลูกปลูกมันอีก
โอ้ยเจ็ดจากสี่ได้สิเอาไปขาดเนาะเป็นมึงมันมากิวบ่ได้เลยท้ายกระตา เสียให้หน้าบ่ได้ลงมานี่ เขาว่าจะเป็นยังลูกโอ้ยกูสิขึ้นบ่ได้เลยว่ะจะไปจากฉัน หัวสั้นคนขี้ดีขึ้นเลย หัวควรกัน
โอ้
ไอ้กระตากับท้ายยางเขาใส่
ดีแต่แอวเราบ่ขะโหลลงอีกเนาะ แอวขะโหลลงอีกแม่งได้โทรแบกกันมาแต่สวนมันนี่
โอ้น้ำเต็มเลยว่าทีม
ไปโป่งโลด
นะ
ลูกหนังซื้อเสียบไปก็ไปโลด
อืม ขอบใจเด้อ อืม
เด้บักแหลมันยังอาบอยู่
กูเอ้ยมึงก็มาหัวมาชวนหามึง
โอ้บ่แลที่พูดที่อยู่
แต่มากลืนอยู่
บัดได้เงินบัดได้เงินจังซื้อสังกะสีหมองสาวแผ่นก็พอนะสังกะสี
มึงกับเมื่อ นอนกูแน่จะชวนพูน
สังกะสีสวนน่ะ
กูไปหัวไปชวนมึงอีกที่เลยก็นอน
เพียงสาวแผ่นก็พอ
อืม
ฮ่านี่
เฮ็ดให้มันดีๆอันนี้มันมันบ่เป็นตาอยู่ปานนั้นไปนอน
ป๊าด
มามาดีมาดี
อยู่หั่น บ่นอนก็โอ้
บ่นอนจะได้สิให้เรานอนไส
มาดีก่อน นั่งลง
บ่นอนก็บ่แล้วคือว่า
นั่งลงก่อน
โอ้คอเฮานี่ นวดให้เด้อยายเบื้องบิดโหลดนี่พุ่นน่ะจนเอ็นโนลงโก้งพุ่น
มามาดีก่อน มาดี
เบื้องนี่บ่ได้มีเด้อเบื้องนี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยฝากคลิปนี้
อ่ามันได้